นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวโบงหลัก จมหลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป้า ตั้งไงโต้จุน
พี่หลวงเจอเปลือผมไม่รู้ที่ว่าเติ้นเจอเปลือแต่เดี๋ยวผมพาเด็กมาส่งให้ไม่โต๊ะแล้ว ได้จดเจอแต่เดี๋ยวพาเด็กมาให้โต๊ะ
มึงอยู่ไหนคนตายไหม
คนตาย
คนตายไม่รู้จักเจอกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องอะ
เจอยอดขี้อะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใช่มาแข่ง คือแต่ก็แควนคอแต่ก็แควนคอแต่ก็นิยมแควนคอได้แควนคอ
ประหารชีวิต
ผลเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมีราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศล่ะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่สุดนะน้องเบานะ ปันนี้ตั้งเบา
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมไรที่ยิบนมไรที่ยิบ
นมจีน
นมจีน
โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ
มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนึกไงดีเท่ น้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกกล้วยเคยกินครับเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมตนอ้อมจอมตน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกครบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลอง กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำพังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจริง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนะเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้โห ไม่ยอมได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรหลังพระ
ปิดตาหลักสอน
หยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ท่านบอกให้จัดท่านเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าวสมุทรสงครามออกเพชรบุรี พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยอะไรไหมที่ปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
พ่อเจ้าหอได้กับนางรจนา รจนาเป็นลูกเจ้าสาวตาบนตาบนมีลูกเคยแต่ว่า7 คนแต่ว่าเกรดติดลูกก็คืออะไรเกรดเจ้าหออันนี้นางรจนาไปได้เจ้าหอ
มันรู้ปีนนี่เหยียดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าหออยู่ล่อไหม
เจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
นั่นแหละ คือเจอกูเวลาทอดรูปแล้วมันฮะเจ้าหอทอดรูปแล้วก็อยากเจ้าหอสั่งอะไรเจ้าหอสั่งอะไรเจ้าหอสั่งอะไร
เจ้าหอสั่งปุ๋ยมาใส่หอ
สั่งปุ๋ยใส่หอไป สั่งยาฉีดยาแม่มึงจะกวดกันนะ หมดแล้วกูว่าเลย แม่เต็มสั่งปุ๋ยใส่หอเลย
มันเจออะไรวะ
คือมึงนึกไงดีเฮ้ย คือแบบนี้นี่น้องมัง
เปรี้ย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวอง อย่าเวเลยนะเรื่องครูนะ อย่าเวเลย มึงรู้ไหมว่าข้าวกับโลกไหน
เพลงหน้าในหน้าในหน้าในหน้า
หน้าเป็นอะไร
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะ